สวัสดีครับ ก็มาต่อกันที่มุมมองทางเทคนิคนะครับ วันนี้นะครับเราจุดเริ่มต้นของเราเนี่ยเราจะมาคุยกันที่ Market Breadth Indicator เลยนะครับ วันนี้ผมว่าเริ่มจะเห็นสัญญาณที่ดีแล้วล่ะนะครับ เพราะว่าหุ้นที่ทำ New Low เนี่ยพุ่งตัวขึ้นมาสักทีนะครับ ล่าสุดขึ้นมาที่ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ละนะครับ เราอย่าลืมนะว่ายิ่งขึ้นมาเยอะเท่าไหร่เนี่ยยิ่งดี เพราะว่ามันแปลว่ามันเริ่มใกล้ที่จะ bottom นะครับ ลองย้อนกลับไปดูนะครับ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับถ้าใครซื้อตอน New Low เนี่ยสี่ week low เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย โอกาสได้กำไรเนี่ยผมว่าแปดถึง แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วปีนี้เนี่ยก็มีไปแล้วให้รอบหนึ่งให้เราเล่นเก็งกำไรไปนะครับ รอบนี้ก็เหมือนว่า ใกล้ได้ลุ้นอีกแล้วนะครับ ผมเลยมองว่าถ้าเกิดวันนี้ลงต่อมาเนี่ยยิ่งดีเลยนะครับ ถ้าลงมาแล้วก็ New Low เนี่ยเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับจะเป็นจังหวะในการเข้าซื้อละนะครับ แต่แต่กลัวแค่ว่ามันจะ มันจะไม่ลงมากกว่านะครับ เพราะว่าหุ้นหลายๆตัวเนี่ยที่ผมไปดูเนี่ยนะครับ เริ่มรู้สึกว่าหลายๆตัวเนี่ยเริ่มจะหยุดทำโลละ แล้วก็มีเรื่องของสัญญาณการ rebound เข้ามาแล้วนะครับ อ่ะไปต่อกันที่ภาพของเซตในกราฟราย สามสิบ นาทีนะครับ สำหรับตัวของ Set Index นะครับ วันนี้ก็วิเคราะห์ง่ายเลย เพราะว่าเราเห็นตัวของ bullish divergence เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าลงมาแรงๆไม้หนึ่งนะครับ แล้วช่วงบ่ายเนี่ยลงมาทำ lower low มันก็เลยเกิด divergence นะครับ เราก็เลยคิดว่าตัวของเซตเนี่ยก็มีโอกาสจะฟื้นตัวนะครับ หรือตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future เนี่ยนะครับ ช่วงเช้าปรับตัวลงนะครับ ช่วงบ่ายก็ปรับตัวลงมาต่อ ตรงนี้ตัวตัว divergence เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดมากสำหรับตัวของ เซ็ต ห้าสิบ Future นะครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็มองเป็นลักษณะของการฟื้นตัวเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ เราก็มีโซน trading อยู่แล้วสองไม้ ตอนนี้ก็แค่ ถือต่อไปเฉยๆนะครับ ก็สรุปภาพตลาดเนี่ยก็คือเรามองว่า downside เนี่ยเริ่มจำกัดแล้วแหละ ภาพเซตเราเห็น divergence ละนะครับ หรือถ้าเกิดมันยังลงไปต่อเนี่ย เดี๋ยวผมว่า panic เนี่ยมันก็จะช่วยนะครับ ดังนั้นผมเลยมองว่าแถวเนี้ยน่าจะเริ่มเป็นจุดที่กลับมาเล่นง่ายอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ไปต่อกันที่ ผมขอวันนี้ผมขอพาไป ดี อาร์ นิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือตัวของไต้หวัน สิบเก้า นะครับ ผมว่าตอนนี้เริ่มน่าจะเป็นจังหวะในการเก็งกำไรแล้วนะครับ เพราะว่าตัวของไต้หวัน สิบเก้า เนี่ยผมเห็น pattern แล้ว ก็คือ pattern ที่มันเกิดขึ้นคือรูปแบบของ bull flag นะครับ รูปแบบของ bull flag ถ้าเกิด break bull flag เนี่ยแถวประมาณ ยี่สิบ ได้เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นจังหวะซื้อสำหรับตัวของไต้หวัน สิบเก้า นะครับ อันนี้ก็ให้เห็น pattern ละสำหรับไต้หวัน สิบเก้า นะครับ หลังจากที่ราคาเนี่ยมันนิ่งมานาน ใครรอ timing อยู่เนี่ยก็ใช้ตรงนี้แหละนะครับ เป็น bull flag ในการเล่นฝั่งขึ้นไปได้นะครับ ส่วนราคาทองคำนะครับก็นิ่งๆนะครับก็แกว่งตัวออกด้านข้างไม่ได้มีอะไรใหม่นะครับส่วนตัวของ Silver นะครับก็นิ่งๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ Silver ก็เร่งตัวขึ้นมาแรงนะครับเปรียบเทียบระหว่างสองตัวนี้นะครับสัปดาห์นี้เราเปลี่ยนนะครับสัปดาห์ที่แล้วเน้นเล่น Silver มาแต่ Silver ขึ้นแรงละสัปดาห์นี้ถ้าเกิดใครจะเล่นพวกตัวโลหะต่อเนี่ยก็เน้นตัวของราคาทองคำไปนะครับ ไปที่ตัวของน้ำมันนะครับสำหรับน้ำมันก็ ยังไม่เบรกนะครับยังไม่เบรกเนี่ยมันก็ยังไม่มีจังหวะให้เล่นนะครับคือจะเห็นว่าเราเนี่ยอดทนกับราคาน้ำมันมากนะครับคือถ้ามันมันไม่เบรกเนี่ยเราก็ยังไม่ได้หยิบมาแนะนำสักทีนะครับตัวปตท.สผ.เนี่ยก็ ยังซึมซึมลงมานะครับเพราะว่ากราฟของราคาน้ำมันก็ยังไม่ได้มีการ break out ขึ้นไปนะครับ ไปต่อกันที่ Sector Rotation นิดหนึ่งนะครับสำหรับ Sector Rotation ตอนนี้ก็ มี Media นะครับที่เข้าในโซน Leading นะครับมี Construction Service นะครับเข้ามาในโซน Leading เดี๋ยววันนี้เรามีหุ้นแนะนำที่มาจากกลุ่มของรับเหมาด้วยนะครับธุรกิจการเกษตรนะครับเข้ามาในโซนของ Leading แล้วเหมือนกันนะครับ โอเคก็ไปหุ้นแนะนำเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าภาพโดยรวมเนี่ยภาพเซตเนี่ยเราก็คุยไปแล้วว่ามันก็downside เริ่มจะจำกัดแล้วนะครับคือถ้าลงต่อเนี่ยมันก็เข้าสู่เขตของ panic แล้วนะครับดังนั้นหุ้นหลายๆตัวเนี่ยผมว่าตอนนี้เริ่มเห็นสัญญาณของการจะทำ bottom แล้วนะครับเวลาเราจะดูหุ้นเนี่ยว่ามันมีโอกาสจะเกิด bottom หรือยังเนี่ยนะครับก็คือดูว่ามันหยุดทำ new low หรือยังนะครับ หุ้นตัวแรกที่เราแนะนำเนี่ยคือ DOHOME นะครับ DOHOME ก่อนหน้านี้หลุด low ลงมานะครับหลุด low ลงมาเสร็จนะครับ มีรอบ rebound นะครับมีรอบ rebound เสร็จปุ๊บย่อมาใหม่แล้วมันเริ่มยืนได้ที่ low เดิมละการที่มันเริ่มยืนได้ที่ low เดิมแล้วเนี่ยนะครับแล้วตัว อาร์ เอส ไอ ก็เริ่มเป็นลักษณะของ bullish divergence แล้วนะครับบวกกับ อาร์ เอส ไอ ก็ออกจากเขต oversold แล้วด้วยทำให้เรามองว่า DOHOME เนี่ยเป็นจังหวะเล่นรอบ technical rebound แนวรับนะครับ สามจุดหกแปด stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า สามจุดห้า นะครับเป้าหมายคือ สามจุดเก้าสอง แล้วก็ สี่จุดหนึ่ง สำหรับตัวของ DOHOME ตัวถัดมานะครับจะเป็นตัวของ BGRIM นะครับ BGRIM ก็เริ่มจะหยุดทำ low แล้วเหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คือหลุดเส้น ยี่สิบ ลงมานะครับเจอแท่งแดงยาวนะครับคอนเซปต์คือเจอแท่งแดงยาวก็รอไปก่อนนะครับยังไม่ต้องเล่นนะครับจนกว่าเราจะเริ่มเห็นว่าราคาเนี่ยหยุดทำ low นะครับล่าสุดเราจะเห็นว่าตัวของ BGRIM เนี่ยทดสอบ low เดิมแล้วก็ยืนได้ไม่หลุดละ Candlestick ก็เกิดสัญญาณการกลับตัวเรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นแถวประมาณใกล้ๆตรง เก้าจุดเจ็ด เนี่ยนะครับก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อละสำหรับ BGRIM ส่วนเป้าหมายคือ สิบจุดสาม แล้วก็ สิบจุดแปด นะครับ Stop Loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เก้าจุดสี่ห้า สำหรับตัวของ BGRIM นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นตัวของ BEM นะครับสำหรับ BEM เนี่ยก่อนหน้านี้ที่มันปรับตัวขึ้นเนี่ยมันเป็นการขึ้นแบบเปิด gap นะครับสุดท้ายมันก็เลยต้องถอยลงมาปิด gap นะครับแต่จังหวะที่มันลงมาปิด gap เนี่ยเรายังไม่อยากหยิบมาแนะนำเพราะว่าตอนที่มันลงมาปิด gap เนี่ยจะเห็นว่า candlestick เนี่ยมันจะเป็นแท่งแดงอยู่เลยนะครับก็ไม่ไม่จำเป็นต้องรีบแนะนำนะครับแต่เมื่อเราเห็นว่า candlestick เนี่ยเริ่มเป็นสัญญาณกลับตัวของเมื่อวานนี้แล้วเนี่ยเป็นลักษณะของ hammer ละเราไม่ได้หลุดทำ low ใหม่ด้วยเนี่ยนะครับผมก็เลยมองว่า BEM เนี่ยเป็นจังหวะในการเข้าซื้อเก็งกำไรแล้วนะครับแนวรับ ห้าจุดสาม นะครับ stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า ห้าจุดหนึ่ง เป้าหมายคือ ห้าจุดหก แล้วก็ ห้าจุดแปด สำหรับตัวของ BEM นะครับจะเห็นว่าเราไล่มาเนี่ยนะครับตอนนี้เป็น mean reversion หมดเลยนะครับ ไปดูหุ้นนอกเซ็ตร้อยบ้างนะครับหุ้นนอกเซ็ตร้อยก็ยังเป็น mean reversion อยู่นะครับตัวแรกคือ SC Asset นะครับก็คือ low เดิมเนี่ยยืนได้ไม่หลุดแล้วนะครับก็ลองไล่ไปดูนะครับที่ผมพยายามไล่ให้ดูตอนให้ดูก่อนหน้าเนี่ยนะครับคืออ่าอยากสรุปบทเรียนให้ดูแหละนะครับว่าเวลาหุ้นมันหลุด low มาใหม่ๆเนี่ยเวลาคำถามมันเยอะๆเนี่ยนะครับบางทีเราก็เบรกไม่ค่อยอยากให้เล่นเพราะว่าเวลาหุ้นหลุด low มันต้องใจเย็นนะครับจนกว่ามันจะเริ่มแบบยืนแล้วก็ไม่ทำ low ใหม่นะครับซึ่งล่าสุดเนี่ย SC เนี่ยก็ไม่ทำ low ใหม่ละนะครับตัวของ อาร์ เอส ไอ ก็อยู่ในเขต oversold มาก Candle ก็กลับตัวละก็เลยทำให้มองว่า SC Asset เนี่ยมีโอกาสจะฟื้นตัวนะครับแนวรับคือ หนึ่งจุดหกหก Stop Loss ถ้าต่ำกว่า หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะครับเป้าหมายคือ หนึ่งจุดเจ็ดสี่ แล้วก็ หนึ่งจุดแปดสาม สำหรับ SC Asset นะครับ อ่าแล้วก็วันนี้ได้ฤกษ์ละสำหรับตัวของ CPAXT นะครับซึ่งเป็นหุ้นที่แบบมีคำถามมาเยอะเลยตั้งแต่วันที่มันหลุด low มานะครับเราก็เบรกยาวเลยนะครับเพราะว่าหลุด low มาก็ อ่าก็ไม่อยากให้ไปซื้อด้านบนก็ติดนะครับก็เราก็รอจนกว่าเราจะเห็นว่าราคาเนี่ยมันยืนได้แล้วนะครับซึ่งล่าสุดนะครับก็คือ low เนี่ยยืนได้ที่ low เดิมไม่หลุดแล้วนะครับประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด นะครับตัว อาร์ เอส ไอ เนี่ยจริงๆจะมอง Divergence ก็ได้นะครับแล้วก็ อาร์ เอส ไอ ก็กำลังจะออกจากเขต Oversold แล้วด้วยนะครับมันทำให้ตัวของ CPAXT เนี่ยก็มีโอกาสที่จะฟื้นตัวนะครับแนวรับคือ สิบเก้าจุดสอง Stop Loss ถ้าต่ำกว่า สิบแปดจุดแปด นะครับเป้าหมายคือ ยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบจุดห้า นะครับไหนๆคุย CPAXT และคุย ซี พี โอ นิดนึงเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยมีคำถามเข้ามานะครับที่ว่า อ่าว่า ซี พี โอ ถ้าเกิดหลุดแนวรับเนี่ย ให้ดูราคาปิดหรือว่าดูระหว่างวันนะครับเราคุยไปแล้วว่าให้ดูราคาปิดนะครับจะเห็นว่าตัว ซี พี โอ เนี่ยก็คือหลุดหลอกนะครับแล้วก็เป็นหางขึ้นไปปิดเป็น candle กลับตัวนะครับแต่ถ้าเกิดเทียบในความชอบเนี่ยผมอาจจะชอบ CPAXT มากกว่าในตอนนี้เพราะว่าอยู่ในโซนที่มันต่ำกว่านะครับคือทั้งคู่เนี่ยเกิดการกลับตัวทั้งคู่แหละแต่ตอนนี้ผมคิดว่าเวลา เวลาภาพใหญ่ New Low มันใกล้สุดโซน Panic เนี่ยเราไปเล่นหุ้นโซนต่ำเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะลุ้นการฟื้นตัวได้แรงกว่านะครับก็เลยเอา CPAXT เนี่ยมาเป็นหุ้นแนะนำนะครับ ซี พี โอ แค่คอมเมนต์เปรียบเทียบให้ดูเฉยๆนะครับ โอเคสำหรับคนที่บอกไม่ชอบเล่นแนว mean reversion จริงๆเนี่ยก็ให้มาดูตัวของ STECON เพราะว่าตัวของ STECON เนี่ย มี pattern ของการ break out นะครับสำหรับตัวของ STECON เนี่ยการ break out คือรูปแบบของ bull flag นะครับทะลุผ่าน bull flag ขึ้นมาได้เนี่ยเราก็คงต้องมองเป็นเชิงบวกเป้าหมายคือ เจ็ดจุดเจ็ดห้า แล้วก็ แปด บาทนะครับแล้วก็แนวรับคือ เจ็ดจุดสาม stop loss ถ้าเกิดต่ำกว่า เจ็ด บาทสำหรับตัวของ STECON นะครับเดี๋ยวลองมาดูคำถามกันนะครับผมว่าคำถามวันนี้หลายๆตัวเนี่ยน่าจะ น่าจะเล่นได้นะครับเพราะว่าหุ้นมันใกล้จะจะ panic แล้วนะครับ อ่าตัวแรก แอล เอช Hotel นะครับแต่ตัวนี้ยังเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่าราคาเนี่ยหลุด low ลงมานะครับอ่า Divergence พอลุ้นได้ไหมก็พอลุ้นได้แหละแต่ประเด็นก็คือว่า Candle สีแดงยาวเนี่ยมันคงไม่ใช่จังหวะในการซื้อสวนรอแป๊บหนึ่งนะครับถ้าเกิด Candle วันนี้เริ่มกลับตัวได้ดีเนี่ยแล้วยังเป็น Divergence อยู่เนี่ยค่อยซื้อสำหรับ แอล เอช Hotel บี ซี เอช หรือว่า บี ดี เอ็ม เอส ดี นะครับ ถ้าเทียบกันเนี่ย บี ดี เอ็ม เอส ก็คงต้องดูแย่กว่าอยู่แล้วเพราะว่า บี ดี เอ็ม เอส มันหลุด low ไปนิดนึงนะครับส่วน บี ซี เอช เนี่ย ปรับตัวขึ้นมาจาก low นะครับแต่ถ้าถามผมในภาพรวมเนี่ยจริงๆผมไม่ได้ชอบทั้งสองตัวนี้ทั้งคู่นะครับเพราะว่ากลุ่มโรงพยาบาลเนี่ยมันมันโดนขายแบบแรงไปหน่อยนะครับแล้ว บี ซี เอช มันก็ rebound แล้วมัน rebound มาในจุดที่มันขึ้นมาทดสอบตรง low เดิมที่มันหลุดละซึ่งตรงนี้เป็นจุดก้ำกึ่งว่ามันจะทะลุผ่านหรือว่ามันจะกลับไปลงต่อนะครับคือถ้าเลือกได้เนี่ยไม่ชอบทั้งคู่แต่ถ้าต้องเลือกเนี่ย บี ซี เอส เนี่ยดู ดูจะปลอดภัยกว่านะครับ ถัดมาเป็นตัว Advance นะครับ Advance ก็คงเป็นจังหวะในการกลับมาเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะนะครับเพราะว่าตัว Advance เนี่ยก็พักลงมาระดับหนึ่งแล้วนะครับเมื่อวานเรา ช่วงที่ผ่านมาเราก็พยายามคุยกันเรื่องเรื่องของการดูพวก Up Trend Line หรือว่าจังหวะที่มันย่อตัวนะครับคือยิ่งลงมาใกล้ เอส เอ็ม เอ สองร้อยเนี่ยมันก็น่าซื้อลงมาใกล้ Up Trend เนี่ยมันก็น่าซื้อได้นะครับ ลงมาใกล้ๆเนี่ยนะครับมันก็มี candle กลับตัวพอดีการที่มันเกิด candle กลับตัวละผมว่าก็เป็นจังหวะในการเข้าซื้อละแนวรับก็ประมาณสองร้อยเก้าสิบสองนะครับจริงๆใช้ low ของเมื่อวานเนี่ย สองร้อยแปดสิบสามก็เป็น stop ได้เลยนะครับส่วนเป้าหมายเนี่ยอาจจะมองที่สามร้อยสองก่อนแล้วก็อีกทีก็ประมาณใกล้ๆตรงสามร้อยเก้าสำหรับ Advance นะครับก็น่าจะจบรอบของการพักตัวละนะครับก็เป็นการพักเพื่อขึ้นต่อสำหรับตัวของ Advance นะครับ อิชิเรายังชอบอยู่นะครับเมื่อวานนี้เราก็แนะนำแล้วนะครับว่าอิชิเนี่ยผมคิดว่าเกิด bullish divergence นะครับอ่าเมื่อวานเนี่ยจะโดนขายลงมาแรงแต่สังเกตว่ามันก็เริ่มมีแรง ซื้อที่หางนะครับดังนั้นผมเลยคิดว่าอิชิตันเนี่ยยังสามารถไว้เล่นรอบ Technical Rebound ได้นะครับยังแนะนำเหมือนเดิมสำหรับตัวของอิชินะครับ ส่วน แอล ที เอส นะครับ แอล ที เอส อ่า แอล ที เอส ก็ ลงมานะครับคือลงมาเนี่ยใกล้ๆตรง โลเดิมนะครับแต่ผมอาจจะไม่ชอบ candlestick ตรงนี้นิดนึงนะครับที่มันเป็นหางด้านบนเนี่ย ก็เลยไม่อยาก call ซื้อในจุดนี้นะครับ แอล ที เอส ลองมองย้อนไปรอบที่แล้วนะครับรอบที่แล้วเนี่ยเราเราแนะนำแถวนี้ ที่มันหลุดโลลงไปเนี่ยแถวมัน สี่จุดเจ็ดหก นะครับแล้วมันกลับมายืน สี่จุดเจ็ดหก ได้เนี่ยเราบอกว่าตรงนี้มันคือ false break ก็เลยให้เล่นนะครับแล้ววันถัดไปก็ถัดไปวันหนึ่งก็ยังไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่อีกอีกวันถัดไปก็ขึ้นมาเกิด technical rebound แต่มันเป็นการขึ้นแบบ rebound แล้วเปิด gap มันก็เลยถอยมาปิด gap นะครับจริงถอยมาปิด gap เนี่ยมันก็จะน่าเล่นแหละถ้าเกิด candlestick มันปิดดีกว่านี้หน่อยแต่เมื่อวานเนี่ยมันเป็น candlestick ที่มันมีหางที่โซนด้านบนผมก็เลยแนะนำว่า แอล ที เอส อาจจะต้อง wait and see ก่อนมากกว่านะครับ สำหรับ ซี พี เอฟ นะครับสำหรับ ซี พี เอฟ ผมว่าถ้าขึ้นมาใกล้ๆเส้น ยี่สิบ เนี่ยประมาณใกล้ๆตรง ยี่สิบห้าจุดเจ็ดห้า ยี่สิบหก เนี่ยอาจจะต้องเริ่มขายก่อนละนะครับเพราะโมเมนตัมมันเริ่มเริ่มจะแผ่วไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้มัน มันยังลุ้นแบบทำ higher high ได้อยู่แต่เวลามันหลุดเส้น ยี่สิบ เนี่ยเราจะมองเส้น ยี่สิบ เป็นแนวต้านก็เลยให้ขายแถวนี้สำหรับตัวของ ซี พี เอฟ นะครับ อ่ะมาที่ SC บี นะครับก็จะเห็นว่าช่วงหลังๆเราก็เริ่มแบบเอากลุ่มแบงค์เนี่ยมามาเริ่มแบบ แนะนำบ้างนะครับเพราะว่าถ้าตัวไหนมันย่อลงมาตามแนวรับเนี่ยมันก็คงต้องแนะนำบ้างแหละนะครับก็คืออย่างตัวของ K-Bank เนี่ยก็คือลงมาแถวเส้นสองร้อยเราก็เริ่มหยิบมาแนะนำนะครับ อ่าแต่วันนี้นะครับก็มาที่ SC บี แล้วกันเพราะว่า SC บี ก็ลงมาแถวเส้นสองร้อยละนะครับแถวประมาณ หนึ่งร้อยสิบหกจุดห้า เนี่ยก็เลยมองเป็นโซนของแนวรับสำหรับตัวของ SC บี นะครับส่วนแนวต้านก็คงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบสองสำหรับ SC บี นะครับ มาที่ Baidu แปดสิบ นะครับอ่าสำหรับ Baidu แปดสิบ เนี่ย ตอนนี้ก็ถามว่าอยู่โซนแนวรับไหมก็อยู่โซนแนวรับแหละถ้าเกิดเราจะซื้อเก็งกำไรเมื่อเราซื้อ สามจุดสี่ เนี่ย ก็ใช้ low เนี่ยประมาณ สามจุดสามสอง เนี่ยเป็น stop loss ไปเลยแต่ถ้าเกิดคนที่จะเล่นเป็นภาพระยะกลางเนี่ยผมอาจจะให้ตีเป็นกรอบประมาณนี้ไว้มากกว่าแล้วก็รอทะลุ สามจุดแปด เนี่ยแล้วค่อยแบบไป follow buy ตรงนั้นเนี่ยก็จะสามารถแบบเล่นเป็นภาพระยะกลางได้มากกว่าการที่มันเล่นใกล้ low เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการเล่นแบบ mean reversion เป็นเป็นการเน้นเน้นแบบ technical rebound สำหรับตัวของ Baidu แปดสิบ นะครับ ส่วน กัฟ นะครับ กัฟ ปรับตัวลงมาแรงแต่ผมคิดว่าใกล้แนวรับละนะครับจริงก็ก็เล่นได้แหละนะครับเพราะว่าแนวรับเดิมเนี่ยมันก็คือเรื่องของแกลบนะครับก็แกลบมันอยู่ประมาณ สี่สิบสามจุดสองห้า นะครับอ่าตอนจังหวะ รอบที่แล้วที่แตะเนี่ยก็ฟื้นตัวดีนะครับรอบนี้ก็แตะลงไปเมื่อวานนะครับก็มองว่าแถวนี้ก็เป็นแนวรับแหละสำหรับตัวของกัฟแนวต้านแรกใช้เส้นยี่สิบไปก่อนละกันประมาณ สี่สิบเจ็ดจุดห้า สำหรับตัวของกัฟนะครับ อ่ามาที่ผิงอันแปดสิบนะครับสำหรับผิงอันแปดสิบอาจจะดูหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย สองร้อย วันลงมานิดนึงนะครับแต่หลุดลงมานิดนึงอย่างนี้อาจจะยังมองเป็น error ได้อยู่นะครับแต่ก็ต้องลุ้นให้มันกลับมายืนได้เร็วๆนะครับถ้ากลับมายืนเหนือ หนึ่งจุดเก้าสี่ ได้เนี่ยนะครับถึงจะเป็นการขึ้นต่อแบบ sideway up สำหรับตัวของผิงอันแปดสิบนะตอนนี้ก็ถือต่อนะครับแต่แค่รอลุ้นให้มันกลับมายืนให้ได้เร็วๆก่อนนะครับ มาที่ตัวของ Qualcomm นะครับ Qualcomm ภาพอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะหลุดเส้นสองร้อยมาแล้วนะครับแล้วก่อนหน้านี้เคยจะเกิด candle กลับตัวนะครับแล้ว candle กลับตัวเนี่ย ถูกขายจนหลุด low ของ candle กลับตัวเนี่ยนะครับก็แปลว่ามันเกิดมันเป็นสัญญาณลบนะครับดังนั้นในภาพรวมเนี่ย ตัวของ Qualcomm เนี่ยไม่น่าเล่นนะครับ มาที่ตัวของ บี เจ ซี นะครับ บี เจ ซี เล่นได้ไหมก็ก็เล่นได้แหละเพราะว่า มันหลุด low ไปแล้วสามารถดึงกลับขึ้นมาแนวรับคือมาช่วง ยี่สิบจุดหก นะครับก็เป็นโซนของแนวรับส่วนแนวต้านเนี่ยประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดเจ็ด นะครับแต่ในกลุ่ม commerce ตอนนี้ผมอยากไปเล่นตัวโซนต่ำที่เป็นหุ้นแนะนำของเรามากกว่าคือตัวของ CPAXT นะครับแต่ถามว่าเก็งกำไรได้ไหมสำหรับตัวของ บี เจ ซี เนี่ยก็ ก็ได้อยู่นะครับ มาที่ ซี บี จี นะครับ ซี บี จี ผมว่ารอก่อนดีกว่านะครับคือตรงนี้มันก็เป็นมันก็ลงมาพยายามเป็นโซนแนวรับแหละแต่ว่าการกลับตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็ยังไม่ชัดมากเท่าไหร่นะครับคือถ้ายังไม่ชัดก็อย่าเพิ่งฝืนแล้วกันนะครับก็รอจังหวะไปก่อนถ้าเกิดมีการกลับตัวแล้วก็ว่ากันใหม่นะครับ ส่วนตัวของ ฮาน่า นะครับ ฮาน่า ก็ยังไม่น่าเล่นนะครับลองสังเกต pattern ของมันนะครับลงมาหลุดต่ำกว่าเส้นยี่สิบ rebound ไปยืนเส้นยี่สิบไม่ได้เนี่ยนะครับมันก็เลยเป็นการทำ lower high การที่มันเกิด lower high อย่างเงี้ยมันก็เสี่ยงต่อการปรับตัวลงนะครับผมขอคุยเดลต้านิดนึงแล้วกันก็อย่างตัวของเดลต้าที่ปรับตัวลงมาแรงเมื่อวานเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าชนเส้นสองร้อยเนี่ยมันไม่ผ่านแล้วมันหลุดเส้นยี่สิบนะครับช่วงหลังๆตัวไหน หลุดเส้นยี่สิบเนี่ยก็ปรับตัวลงมาแรงนะครับตัวเดลต้าเราเคยคุยเรื่อง gap ไปว่าไอ้ gap พวกนี้มันต้องลงมาปิดแหละก็ gap ตรงนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับอ่า gap ตรงนี้ก็ปิดไปแล้วนะครับแล้วมันยังมี gap แถวมันแปดสิบแปดอีกที่ยังไม่ปิดนะครับดังนั้นเดลต้าเนี่ยก็ยังมีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลงมาได้อยู่นะครับสำหรับ เอส พี อาร์ ซี นะเป็นหุ้นที่เราลุ้นในการจะ break out เมื่อวานนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันถือว่ายังไม่เบรกนะครับเพราะว่าแนวเบรกแนว neckline เนี่ยมันคือ ห้าจุดแปด นะครับเมื่อวานคือ ห้าจุดเจ็ดห้า ขึ้นไปไม่ถึงนะครับอ่ะยังไม่เบรกแต่ถ้าเกิดใครซื้อไปแล้วเนี่ยยังถือต่อได้ไหมก็ถือได้แหละนะครับเพราะเงื่อนไขคือ invert head and shoulder ถ้ามันไม่หลุดไหล่ขวาที่ ห้าจุดสาม เนี่ยก็ยังสามารถถือได้สำหรับตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับ ส่วน บี เอช นะครับ บี เอช ผมว่าเล่นได้นะครับเนี่ยจะเห็นเลยว่าตรงนี้ก็เป็นลักษณะของอ่า bullish divergence เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อกี้เรามีคนถามเรื่อง บี ซี เอช บี ดี เอ็ม เอส นะครับถ้ามาเทียบกับ บี เอช เนี่ยผมว่า บี เอช ตอนนี้น่าจะสวยกว่าสองตัวนั้นนะครับก็สามารถเก็งกำไรแถวนี้ได้ ส่วนตัวของติดล้อนะครับติดล้อเนี่ยมันมันลงมาที่เส้นสองร้อยนะถ้ามันยืนอยู่เนี่ยมันก็มีโอกาสจะฟื้นตัวแหละแต่ตอนนี้นะครับคือผมรู้สึกว่าผมชอบหุ้นโซนต่ำมากกว่าเพราะว่า อย่างที่บอกไปว่า new low เนี่ยมันใกล้ panic ถ้ามันใกล้ panic เนี่ยไอ้หุ้นที่มันเป็นโซนต่ำๆมากๆเนี่ยมันมีโอกาสจะ rebound ได้แรงกว่านะครับดังนั้นผมอยากให้ดูสวัสด์มากกว่าเพราะว่าสวัสด์เนี่ย เมื่อวานก็เกิด candle กลับตัวเหมือนกันไอการ rebound กลับไปสิบเก้าบาทเนี่ยผมว่ามีโอกาสจะกลับขึ้นไปได้นะครับแต่ถ้าชอบติดล้อจริงก็ก็พอเล่นได้แหละมันก็อยู่แถวๆประมาณเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันแต่อาจจะมอง upside ที่มันน้อยกว่านะครับ ส่วนตัวของ ซี อาร์ ซี นะครับ ซี อาร์ ซี ก็ rebound นะครับตอนนี้ก็ชนเส้นยี่สิบละตรงนี้ก็ก้ำกึ่งแล้วถ้าเกิดผ่านเส้นยี่สิบไปได้เนี่ยแถว สิบเก้าจุดหก เนี่ยอาจจะลุ้นไปปิด gap ที่ประมาณ ยี่สิบจุดเก้า ได้สำหรับ ซี อาร์ ซี ก็รอกลับไปยืนเส้นยี่สิบแล้วก็ค่อยเก็งกำไรก็ได้นะครับ โอเควันนี้ก็ ครบเวลาพอดีนะครับ เก้าโมงห้าสิบห้าละนะครับเดี๋ยวก็มีช่วงของนักวิเคราะห์พื้นฐานต่อนะครับส่วนใครมีคำถามอื่นๆในช่วงบ่ายนะครับก็ไป ไปเจอกันในรายการ Chart Perspective ได้นะครับช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งนะครับสวัสดีครับ
แฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง YouTube อย่าลืมกดไลค์เพื่อให้กำลังใจพร้อมกับกดปุ่ม Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ สำหรับแฟนเพจหยวนต้าที่รับชมผ่านทาง Facebook อย่าลืมกดไลค์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสำคัญจากทางเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม See First เพื่อรับการแจ้งเตือนนะคะ
ไม่ต้องนะพี่ ถ้าเก็บไว้ผมสิบสามบาท